ครับวันนี้ก็ ซ่อมกระบอกอัดจาระบีเนาะ ครับ กระบอกตัวนี้ซื้อมาพันเจ็ดครับ นะครับ ตอนแรกใช้ดีครับทำให้เสียใช้ดีครับ กดแล้วรัวเลยครับแบบ เอ็ม สิบหก สรุปแล้วใช้ไปใช้มา ยิงไม่ออก มันเป็นอะไรเนาะก็หาสาเหตุอยู่นานครับกะว่าจะขว้างทิ้งอยู่แล้ว ก็พอดีรื้อไปรื้อมาครับเลยมาเจอนี่ครับ เห็นไหมครับ สปริงครับ สปริงตัวนี้จะกดตัวนี้อยู่ครับ ครับจะจะอยู่แบบนี้เนาะ ที่ผมสงสัยไม่ใช่แล้วมันซ้อนกันบอกเอ๊ะมันซ้อนกันได้ยังไง เนาะมันมันยิงแล้วจาระบีไม่ออกครับก็ถอดมาสรุปแล้วมันมันน่าจะหักเนาะ ครับ มันเนี่ยครับมันมันสองตัวเนี่ยมันซ้อนกันอยู่ อ๋อสองตัวเนี่ยมันซ้อนกันอยู่ครับ สรุปแล้วมันน่าจะหัก ก็เลย ไปหามาได้ไม่รู้ว่าสปริงอะไรครับเนี่ย ก็เอาสปริงตัวนี้มาแทน ครับเดี๋ยวผลเป็นไง จะรายงานอีกทีเนาะเอาสั้นๆก่อนนะครับมันมันจะกดตัวนี้อยู่ครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้ลูกสูบเด้งไปเด้งมาเนาะ ครับ เนาะถ้าไปใส่ไอ้แบบนั้นน่าจะดีจังเลยนะครับ เราสรุปแล้วสปริงหักครับ นะครับหรือ ครับกะจะทิ้งอยู่แล้วมันไม่ได้ใช้เนาะก็ว่า หาสาเหตุตั้งนานครับว่าเอ๊ะมันเป็นอะไร ครับ แต่ตอนไม่เสียใช้ดีจังเลยครับยิงนี่ระเบิดระเบ้อ เนาะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยว ผลเป็นไงเดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นคลิปอีกที เอาสั้นๆก่อนเนาะสวัสดีครับ ครับถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันเนาะ